เจริญพรญาติโยม เช้าวันนี้เป็นเช้าวันที่ 10 กันยายนพุทธศักราช 2566 ตรงกับวันอาทิตย์ วันนี้เช้านี้แลอากาศแจ่มใสมั้ง เมื่อวานฝนตก อากาศก็ร้อนอบอ้าวเห็ดขึ้นเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้อยากจะมาสนทนาธรรมหรือว่าพูด ถึงเรื่องของธรรมะ ว่าในเรื่องอะไร เรื่องของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ผู้วิเศษ บางคนก็อาจจะเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าคือผู้วิเศษ ก็แล้วแต่ครับใครจะคิดอย่างไรก็ไม่เป็นไร แต่เราลองมาทดลองฟังดู ว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่ผู้วิเศษนั้นหมายความว่ายังไง คือพระพุทธเจ้านั้นเป็น ผู้ ที่ชี้ทาง เป็นผู้บอกทาง เป็นผู้สอน พุทธบริษัทสาวก ให้เข้าใจความจริงของโลกว่าเป็นอย่างไร ผิดถูกอย่างไร ความจริงของโลกก็คือความจริงของธรรมชาตินั่นเอง ว่าความจริงของธรรมชาตินั้นเป็นอย่างไร พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ว่าดลบันดาลหรือว่า เสกขึ้นมา แต่ว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้เห็นโลกตามความเป็นจริง ก็เลยเป็นผู้ชี้ทางบอกทางว่าทางไหน ควรทำทางไหนไม่ควรทำทางไหนเป็นสิ่งผิดทางไหนเป็นสิ่งถูกและทางไหนที่เป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์และทางไหนเป็นประโยชน์อันสูงสุดของธรรมชาติของ ธรรมะของธรรมชาตินั่นเองอะไร ที่เราควรจะเป็นอยู่อะไรที่เราควรจะ ไปให้ถึงที่สุด ของความจริงของธรรมชาตินั่นเอง หลักพระพุทธศาสนาหลักในการสอนของพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธองค์ก็สอน ในเรื่องของ ระเบียบวินัยข้อวัดข้อปฏิบัติเรื่องศีล ขนบธรรมเนียมประเพณี พิธีกรรมต่างๆที่ ได้เห็นควรว่าควรจะมีเพื่อเป็นแบบแผนแบบอย่างเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรมตรงเนี้ย ก็คือว่าทำให้มันมีรูปแบบขึ้นมาบ้าง จะได้เป็นแบบอย่างที่จะได้ถือกันคร่าวๆพอเป็นแนวทางเพื่อจะไปสู่จุดสูงสุดนั่นเอง เรียกว่าบางทีพิธีกรรมอย่างบางอย่างเช่นการ แสดงธรรมอย่างนี้ การ ใช้ผ้าการบิณฑบาตเนี่ยก็เรียกว่าอะไรอะ อริยวงศ์ วงของพระอริยเจ้าก็เช่นการถือจีวร ไม่ใช้เสื้อผ้านุ่งห่มแบบฆราวาสญาติโยมนะ การ อะไรบิณฑบาตก็ไม่ทำมาหากินแบบชาวบ้านเขา เลี้ยงชีวิตด้วยการบิณฑบาตมือต่อมือนั่นเอง นั่นก็คือ อริยวงศ์วงของพระพุทธเจ้าแล้วก็อยู่เสนาสนะ ป่าหรือว่าอยู่เสนาสนะอันพึงมีพึงได้ คือ ก็พูดถึงเรื่องการ เป็นอยู่ด้วยการเสพปัจจัยสี่อย่างไม่ให้ ฝืดเคือง มากนักนั่นเองคือเป็นอยู่ให้มันง่ายๆทั้งการใช้พระบังสกุลจีวรทั้งการบิณฑบาตเพื่อไม่ต้อง มา ทำงานแบบฆราวาสจะได้มีเวลาเผยแผ่ธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรมแล้วก็การที่อยู่เสนาสนะใดเสนาสนะหนึ่ง หรือว่าอยู่ ที่อยู่นั่นเองเสนาสนะก็คือที่อยู่นะให้มันเหมาะสมกับ ตัวเองที่พอจะพึงอยู่พึงได้แต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับเพราะเรามีกุฏิมีวัดอยู่สมัยก่อนอาจจะอยู่ป่าอยู่ถ้ำอยู่เขา อยู่โคนไม้อะไรอย่างนี้ต่างๆแต่ว่าปัจจุบันนี้สะดวกเรื่องเสนาสนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของอริยวงศ์ก็คือการเจริญความเพียร นั่นก็คือเรื่องของการ ขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรมของอริยวงศ์หรือว่าวงของพระอริยเจ้า แต่ว่ามันก็มีการคลาดเคลื่อนหรือมาการเปลี่ยนแปลง เช่นบางทีเราก็ไปคิดว่าขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรมการปฏิบัติต่างๆเนี่ย ไป เข้าหลักของไสยศาสตร์คือเป็น ว่าทำพิธีกรรมอย่างนี้ก็ทำให้ขลังให้ศักดิ์สิทธิ์บ้าง มีการ เหมือนสมัยก่อนที่เขาบูชายันแหละครับทำพิธีกรรมบูชายันเพื่อความขลังความศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของตนเองเพื่อจะได้มา ของลาภยศสรรเสริญบางทีมันก็กลายเป็น ผิดหลักของอริยวงศ์ไป บางทีก็ถือศีลถือข้อวัดข้อปฏิบัติ จนเรียกว่าพอถือศีลเคร่งข้อปฏิบัติดีก็คิดว่าจะเป็นของขลังของศักดิ์สิทธิ์อะไรขึ้นมา เป็นสิ่งวิเศษความจริงมันเป็นการที่เราจะอยู่ตามขนบธรรมเนียมประเพณีให้อยู่ในสังคมได้โดย เรียบง่ายหรือว่าสะดวกดูสวยงามนั่นเองบางทีเราก็ใช้ บางทีขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรมตรงนี้ บางทีเราก็มาใช้ในแง่ของคาถาอาคมบ้างเวทมนต์บ้างเพื่อทำรวมอยู่ใน ประเพณีพิธีกรรมนั่นเองกลายเป็นบางทีพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยกลายเป็นเจ้าพิธีกรรม เจ้าพิธีจน กลายเป็นจากพุทธกลายเป็นพราหมณ์กลายเป็นไสยศาสตร์ไปอย่างนี้ก็มี นี่น่าเป็นห่วงนะครับนี่ก็คือการที่พระพุทธเจ้า สอนเรื่องเบื้องต้นคือเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรมระเบียบวินัยและศีลข้อวัดข้อปฏิบัติ ของพระสงฆ์องค์เณรที่มาอยู่ในพระพุทธศาสนาหลักคำสอนเบื้องแรกเลยที่รวบรวมก็น่าจะอยู่ในหลักนี้ ส่วน หลักที่สองก็พูดถึงเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เรื่องทำดีทำชั่ว เรื่องโลก เรื่องธรรมะกับโลก เรื่องของปัจจุบันถ้าพูดถึงเอาหลักการหน่อยก็คือพูดถึงเรื่องธรรมะต่างๆในธรรมวิภาคบ้าง ใน คิหิปฏิบัติบ้างก็ในหนังสือนวโกวาทแหละครับเราลองไปดู บางทีมันก็มีหัวข้อธรรมต่างๆในธรรม วิภาคนี้ ก็พูดถึงเรื่องธรรมะทั่วไปเช่น สติสัมปชัญญะอย่างนี้ เรื่องพรหมวิหารสี่อย่างนี้ สาราณียธรรมหกอย่างนี้เรื่องของไอ้อบายมุขก็ตามเรื่องของ ทิฏฐธรรมิกถประโยชน์แล้วก็เรื่องของสังฆวัตถุอย่างนี้ ก็ที่น่าสนใจก็เรื่องของ กรรมกิเลสอะไรอย่างนี้เป็นต้นเรื่องของการใช้ชีวิตทั่วไปอยู่บนโลกแหละครับว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไร ให้ ดีเป็นการสร้างบุญสร้างบารมีสร้างความดีให้อยู่ในโลกนี้อย่างสงบร่มเย็น แล้วก็บอกถึงเรื่องของทางเสื่อมเช่นอบายมุขเนี่ยทางเสื่อมว่าถ้าเราใช้ชีวิตอยู่บนโลกเนี่ย นะเราจะใช้ชีวิตแล้วมันจะเสื่อมด้วยเหตุอะไร นั่นก็พูดถึงการถ้าเรายัง ใช้ชีวิตอย่างการเวียนว่ายตายเกิดอยู่บนโลกนี้เวียนเกิดเวียนตายอยู่เราควรจะทำอย่างไรนั่นเองนั่นก็คือถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ต้องการเวียนว่ายตายเกิดอยู่หรือว่าเรายังไปไม่ถึงที่สุดของธรรมชาติเราก็สร้างคุณงามความดีละความชั่ว กันนั่นเองนั่นก็เป็นเรื่องของหลักที่สองในการที่พระพุทธเจ้าสอนบอกว่าถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เราก็ควรเวียนว่ายตายเกิด ในภพภูมิที่ดีนั่นเองแม้แต่เรา อาจจะมีการไปเสวยภพภูมิที่ ได้รับความทุกข์บ้าง แต่ว่านั่นก็คือ มีหลักคำสอนครับ ว่าเราถ้าเราเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเราจะเวียนว่ายตายเกิดอย่างไรให้ พบเจอกับภพภูมิที่ดีแล้วก็มีความสุขมากกว่าความทุกข์เราก็ลองไปดูธรรมะต่างๆเช่นถ้าเราต้องการร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองเราก็ใช้ทิฏฐธรรมิกถประโยชน์คือประโยชน์ในปัจจุบันนี่แหละครับแล้วก็มีสัมปรายิกถประโยชน์ประโยชน์ในโลกหน้าเราก็ไปดูหรือว่า เราต้องการไม่ให้ชีวิตเราเสื่อมลงเราก็ต้องไปดูเรื่องอบายมุข4อบายมุข6อย่างเนี้ยก็จะทำให้ ชีวิตเรา ไม่เสื่อมลงคือ บางทีเขาก็ใช้คำว่า ถ้าเราไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข4อบายมุข6เนี่ยมันก็เป็นทางแห่งความชิบหายนั่นเองอาตมาอ่านแล้วเนี่ยเรื่องถ้าเรา ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เรายังไม่ถึงที่สุดของพระพุทธศาสนาไม่ถึงที่สุดของธรรมชาติพระพุทธองค์ก็สอน ในเรื่อง การเวียนว่ายตายเกิดอย่างไรให้มันดีนั่นเองนั่นก็คือพูดถึงหลักของหมวด ที่สองที่เรานอกจากมีขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรมเรื่องของระเบียบวินัยศีลและวัดข้อปฏิบัติเราก็ยังมีพูดถึงเรื่อง ในระดับที่สองดีกว่าของหลักของพระพุทธศาสนาพูดถึงเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองว่าตายเวียนว่ายตายเกิดอย่างไรให้ดีและมีประโยชน์ ส่วนประโยชน์สูงสุด หลักคำสอนของพระพุทธศาสนาพูดถึงประโยชน์สูงสุดก็คือการหยุดการเวียนว่ายตายเกิด เน้นครับเน้นเรื่องการ ตายเกิดเน้นเรื่องของการปฏิบัตินะถ้าเราสอนในระดับนี้การสอนมี3ระดับนี้แหละครับระดับแรกอาจจะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรม ลำดับ2การเวียนว่ายตายเกิดอย่างไรให้ดีและลำดับที่3สำคัญที่สุดครับ คือการหยุดการเวียนว่ายตายเกิดให้ได้ นั่นก็คือเน้นเรื่องการปฏิบัติเพื่อมรรคผลพระนิพพานนั่นเองทำให้มีปัญญาหลุดพ้นทุกข์ เป็นที่สุดแล้วก็หมดความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นว่า กายใจเหล่านี้เป็นตัวตนนั่นเองถ้าหมดความยึดมั่นถือมั่น ว่ากายใจเป็นตัวตนได้แล้วก็เรียกว่าถึงที่สุดของพระพุทธศาสนาถึงที่สุดของ ธรรมชาตินั่นเองคือไปสู่จุดสูงสุดของธรรมชาติก็คือการหยุดการเวียนว่ายตายเกิดนะมันมีการสอนแบบที่อาตมาพอจะมีความเข้าใจลองไปนำไปพิจารณาดูแล้วครับว่าหลักคำสอนของ พระพุทธองค์หรือว่าหลักคำสอนของศาสนาของพระพุทธศาสนาเนี่ยสอนมีด้วยกัน3ระดับคือระดับประเพณีพิธีกรรม ลำดับของการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกนี้แล้วก็ ออกเสียจากหรือว่าเหนือโลกนี้ด้วยการหยุดการเวียนว่ายตายเกิดเป็นลำดับที่3เรียกว่า มี ลำดับแรกลำดับ2ลำดับ3ลำดับ3นี้ก็ถือว่าไปเน้นเรื่องการ หยุดการเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็เน้น เรื่องของการปฏิบัตินี้แหละครับจุดมุ่งหมายของ พระพุทธองค์ที่ตรัสรู้มาก็ มุ่งหมาย จุดมุ่งหมายที่3นี่แหละครับอย่างการในพระสูตรต่างๆในคาถาบาลีต่างๆก็จะเน้นไปเรื่องของการปฏิบัติเป็นส่วนใหญ่ ก็เพื่อไปสู่มรรคผลพระนิพพานอันเป็นจุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนานั่นเอง ว่าเราจะปฏิบัติอย่างไรจะทำให้เรามีปัญญาหลุดพ้นทุกข์ได้นั่นเอง แล้วก็มี ทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์หมด ความยึดมั่นถือมั่นหมดความ คิดว่ากายใจเหล่านี้เป็นตัวเป็นตน นั่นก็คือ หลักคำสอนของพระพุทธศาสนาที่อาตมานึกอยู่วันนี้ว่าจะเอามาพูดว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่ผู้วิเศษแต่พระพุทธเจ้าคือผู้บอกทางเป็นผู้ชี้ทางให้เราเดิน ฉะนั้นใครจะคิดว่านี่เป็นความวิเศษของพระพุทธเจ้าก็ไม่ผิดอะไร นั่นก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้ามีความประสงค์หรือต้องการให้ชาวพุทธ เราจะ ปฏิบัติในระดับไหนเราก็เลือกเอานะครับบางท่านอาจจะอยู่แค่ขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรมแล้วก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่นะอยู่ใน ลำดับที่สองเราก็เวียนว่ายตายเกิดแต่ว่าเน้นตรงที่สร้างกุศลสร้างคุณงามความดีเพื่อที่จะอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุข ถ้าเราเบื่อหน่ายบอกว่าเบื่อเกิดเบื่อตายเบื่อ สุขเบื่อทุกข์ ไอ้สุขก็คงไม่เบื่อเท่าไหร่ไอ้เบื่อทุกข์เนี่ยเพราะว่าเกิดมาชีวิตเกิดมาเนี่ยมันเป็นทุกข์เขาว่าอย่างนั้นเขาบอกว่า สังคิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาว่าโดยย่อแล้วอุปทานในขันธ์ห้าคือการเข้าไปยึดในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวตนเนี่ยเป็นตัวทุกข์อุปทานขันธ์ห้า ขันธ์ห้านี่เป็นตัวทุกข์ถ้าเราเบื่อ การเวียนว่ายตายเกิดแล้วเราก็ จะมาปฏิบัติในลำดับที่สามคือหยุดการเวียนว่ายตายเกิดเน้นเรื่องการปฏิบัติครับ วันนี้ก็เอา แสดงธรรมะมาพอสมควรสัก10 กว่านาทีให้เราเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ชี้ทางเป็นผู้บอกทางให้เราเดินเราจะเดินไปในระดับไหนก็แล้วแต่ ความประสงค์ของเราเราจะอยู่ในระดับขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีเราไป แล้วก็มีการใช้หนี้กรรมบ้างสร้างบารมีบ้างสร้างกรรม เพิ่มบ้างสร้างหนี้บ้างใช้หนี้บ้างสร้างบารมีบ้างก็แล้วแต่เราเวียนว่ายตายเกิดกันต่อไปส่วนผู้ที่มีความประสงค์ที่จะออกจากการเวียนว่ายตายเกิดก็ต้องมาเน้นเรื่องการปฏิบัติเพื่อมรรคผลพระนิพพานเจริญพรวันนี้ขอฝากไว้เพื่อนำไปพิจารณา เพื่อเกิดประโยชน์ บ้างไม่มากก็น้อยถ้าใครเห็นชอบเห็น ว่าเป็นความเห็นที่ดีเป็นความคิดที่ดีและมีประโยชน์ก็ กดถูกใจให้กำลังใจกับอาตมาด้วยเจริญพรขอฝากไว้นะครับ